สวัสดีค่ะ วันนี้ยังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ เรื่องการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ แต่ว่าคุณครูจะมาเพิ่มเติมในเรื่องการวาดแผนภาพต้นไม้ คุณครูเห็นจากแบบฝึกหัดที่นักเรียนได้ทำและเอาส่งมานะคะ ก็มีหลายคนยังไม่เข้าใจ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้กับนักเรียนนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูค่ะ อันดับแรกนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างโจทย์ก็คือ ครูใช้เป็นโจทย์ว่า A B C เรามาดูนะคะ A B C สามารถแจกแจงแยกออกมาได้กี่รูปแบบคะ อ่า A B C ให้สังเกตตัวแรกก่อน ตัวแรกก็คือ A ใช่ไหมคะ A B C ต่อไปก็เป็นอะไรคะ A C B และตัวถัดไปหมดหรือยังคะ นำหน้าด้วยตัว A หมดแล้ว ตัวถัดไปก็เป็น B อันนี้เป็นโจทย์นะคะ เดี๋ยวคุณครูดอกจันเอาไว้ อันดับที่สอง B อะไรคะ B A C แล้วก็ B C A ในส่วนของ B หมดยังคะ หมดแล้ว มาดูในส่วนของ C นะคะ C A B แล้วก็ C B A เห็นไหมคะ ทั้งหมดมีกี่รูปแบบคะ ทั้งหมดมีหกรูปแบบ ทีนี้เมื่อเราได้หกรูปแบบแล้ว เราแจกแจงแล้ว เราเห็นชัดเจนแล้ว เราจะนำมาเขียนเป็นแผนภาพต้นไม้กันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกคุณครูก็จะตั้งต้นด้วย A B C นะคะ ตามโจทย์ มันจะคล้ายๆต้นไม้เลยค่ะนักเรียน เขาถึงเรียกว่าแผนภาพต้นไม้ นี่นะคะ อาจจะวาดไม่สวยนะคะ A B C อ่ะ ต้นไม้คุณครู ทีนี้ A B C แล้วต่อไปเป็นอะไรคะ ต่อไปเป็น ในดูหมวดของ A ก่อนนะคะ A B C อ่ะ A B C A แล้วอะไรคะ C B เห็นไหมคะ ได้แล้วสองตัว มาดูในหมวดของ B B มีอะไรบ้างคะ B ก็ต้องแยกไปอีกสองตัวค่ะ B A C และอะไรคะ B C A มาดูอันนี้ไปแล้วนะคะ มาดูอันต่อไป อันสุดท้าย C C อะไรคะ C A B และ C B A เห็นไหมคะ แผนภาพต้นไม้ มันจะคล้ายๆต้นไม้ที่แผ่กิ่งก้านสาขาไปยาวไปกว้างไปได้เรื่อยๆค่ะ ทีนี้ ถ้าเรามองจากด้านนี้เห็นไหมคะ ถ้าเราเติมมันจะเหมือนอะไรคะ เหมือนต้นไม้หรือยังคะทีนี้ เหมือนเลย เห็นไหมคะ เขาถึงเรียกว่าแผนภาพต้นไม้ ถ้านักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจก็สามารถทักแชทถาม ในไลน์กลุ่มประจำชั้นได้เลยนะคะ แต่เวลาวาดคุณครูแต่งเติมให้เฉยๆนะคะ ไม่ต้องวาดมาวาดแค่ด้านในก็พอ ด้านในตรงไหน ด้านในตรงนี้ค่ะ โครงสร้างด้านในก็พอค่ะ คุณครูจะรอตรวจการบ้านนะคะ